กรรมเก่ามันแพ้บุญใหม่ เราเริ่มรู้แล้ว แล้วบุญใหม่คือมีอะไรบ้าง มาจำแนกสิ เอาแบบลงลึกสิ อ๋อทำเพื่อชาติหน้า กับพระพุทธเจ้าบอก ชาตินี้ล่ะ ปัจจุบันล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นความฉลาดทางจิตวิญญาณคืออะไรครับ เอส คิว นะ มันมีอะไร ไอ คิว อี คิว เอส คิว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งโอ้ย โอเค เพราะฉะนั้น กรรม กรรมเก่า แพ้ บุญใหม่ อ่า จำคีย์นี้ไว้ก่อนนะ จะให้ทุกคนมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันก็เกิดมาไม่หล่อไม่สวยไม่รวยไม่เด่นไม่ดัง ก็จะอ้างอะไร เพราะมนุษย์เป็นสัตว์อ้าง คุณก็จะเอากรรมมาเป็นข้ออ้าง แล้วก็บอกทำบุญกับคนไม่ขึ้น จริงๆแล้วถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะมีสติสัมปชัญญะ ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ เอาตรงๆนะ จริงๆแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ เราไม่ได้ระวังภัย มีสิทธิ์ที่จะอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวค่อยๆลงลึกไป ค่อยๆลงลึกไป อันนี้เราจะเริ่ม ผมจะไม่แค่ทำให้คุณแบบว่าหดหู่ แล้วก็ทุกคนต้องมาพึ่งผมนะ ผมจะดูดวงให้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่การดูดวง ไม่ใช่การบอกว่าคุณมีเวรกรรมอะไร แต่ทุกคนมีอยู่แล้ว และทุกคนก็มีบุญด้วย ไม่งั้นคุณก็เดินไม่ได้ แต่มันจะอยู่ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วย จำไว้ว่าแก่นมันมีแค่อย่างเดียว มันผิด ผิดจากแบบนี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าถูกแล้วนะครับ ท่านถูกแล้ว แต่เรางงๆ แล้วเราก็งงว่า อ๋อ จะใช้กฎแรงดึงดูดต้องไปตรงไหนวะ แล้วแก่นตรงนี้มันคืออะไร เอาแล้วศาสนาที่ฉันเชื่อ มันขัดแย้ง เรารู้สึกมันขัดแย้ง แล้วฉันจะเชื่อนับถืออะไรเนี่ย ฉันจะไปทางไหน ใช่ไหม ไออยากรวยก็อยากรวย เขาบอกรวยต้องใช้กฎแรงดึงดูด ฉันต้องกฎแรงดึงดูดสิ กฎแรงดึงดูด แต่ว่าบางคนก็ต้องทำบุญมันมีเวรมีกรรมอยู่นะ ฉันจะไปงง แต่จริงๆแล้วมันมีแก่นแค่อันเดียว เรายังไม่เชื่อมกันทุกอันไง พอเชื่อมทุกอันปุ๊บมันง่าย โอเคไหม นี่คือแก่นเลยนะครับ ถ้ามีคนทักคุณว่าเป็นเพราะเวรกรรม ใช่ เป็นเพราะเวรกรรมนะครับ เวรกรรม เท่ากับขาดแคลน ถ้ามีคนทักคุณว่าเวรกรรม จำไว้ว่ามันคือการขาดแคลน แล้วแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าเรามีบุญใช่ไหม บุญ มั่งคั่ง คุณจำสองข้อนี้ไว้ ทุกวันนี้คุณโฟกัส หรือคุณคิดว่าคุณมีแต่เวรกรรม จริงๆแล้วถ้าคุณโฟกัสตรงนี้เนี่ยบุญว่าฉันจะทำบุญ แต่เราไปโฟกัสทำบุญคืออะไร อนาคตใช่ไหม ปัจจุบัน คุณมีแต่ความมั่งคั่ง นักเรียนที่เรียนกับผมเริ่มอ๋อยัง เริ่ม เริ่มใช่หรือยัง แต่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ หาแพะรับบาป คือเป็นเพราะเวรเพราะกรรม ฉันไม่สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองได้หรอกเพราะเวรกรรม เดี๋ยว เดี๋ยวคุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้หรอ คนที่เขาไม่ครบ สามสิบสอง เขาสามารถมีบุญได้มากกว่าคุณ เพราะบุญปัจจุบันนี้ที่เขาทำ แต่คนที่ครบ สามสิบสอง แล้วโทษเวรกรรม แล้วโฟกัสที่ความขาดแคลนที่ผมบอกไงเวรกรรม ให้บอกว่าความขาดแคลน คุณไปโฟกัสแต่เรื่องนี้ วันๆคุณก็จะเห็นแต่เรื่องขาดแคลน เรื่องไม่มี เรื่องทุกข์ยาก คนที่ไม่ครบ สามสิบสอง เขาเหมือนคน คนครบ ห้าสิบห้า ด้วยซ้ำ แบบมีเยอะมาก เขามีอะไรช่วยเขาเยอะมาก แต่คนที่ครบขาด สามสิบสอง แล้วโฟกัสแต่เรื่องนี้ เขาก็เหมือนคนพิการคนหนึ่ง จิตใจเขาก็เหมือนคนเป็นง่อย ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว นี่คือความฉลาดทางด้านจิตวิญญาณ แล้วเขาก็คิดว่าต้องไปเรียนอะไรเพิ่มถึงจะมี อี คิว เยอะ ไอ้ถึงจะมี ไอ คิว เยอะ แล้วก็ไปเรียนแต่ ไอ คิว แต่ใจก็ยังขาดแคลน พอ อี คิว ก็คือ อ๋อ ฉันต้องเก็บไว้ ไม่ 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 ฉันต้องฉลาดทางอารมณ์ จะปล่อยปลดปล่อยอารมณ์ไม่ได้ แต่ถ้าคุณเชื่อมต่อ เอส คิว คือทางจิตวิญญาณ มันจะเชื่อมกันหมดนะครับ มันไม่มีอะไรที่เข้ากันไม่ได้ เราเอาแต่แก่นมันมา พอเราเริ่มวิเคราะห์ถึงปัจจุบันจริงๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นภาพละ แต่พอเราเริ่มมองในเรื่องของการทำบุญ การเข้าวัด เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ความสบายใจ จริงๆสบายใจในชาติหน้า อ่า บางคนก็ทำบุญ ชาติหน้าจะได้เกิดมาอย่างนั้น ชาติหน้าจะได้เกิดมาอย่างนี้ ก็ถูกต้องครับ แต่เราพูดถึงปัจจุบันการกระทำของเราตอนนี้ ที่เราต้องทำงาน เราต้องคิดที่มันเป็นในเรื่องที่เพื่อตัวเองอะ เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไร บุญใหม่นี่ไงที่ผมบอกเนี่ย เฮ้ย ต้องใช้นี่ไงบุญใหม่นะครับ นี่ไง บุญใหม่ รูปแบบใหม่ ก็คือการกระทำใหม่ๆ เช่นความเพียรพยายาม เพียรพยายาม นั่นก็ถือว่าเป็นบุญ ถูกต้องไหม เราเริ่มเห็นแล้ว แต่ฟังอย่างนี้มันดูยากมากเลยใช่ไหม แต่คุณมาลองเชื่อมต่อกันจริงๆสิ คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแก่น เราเกิดมามีเวรมีกรรม เกิดมาชดใช้กรรม ก็ขาดแคลน มันเลยมีคนที่ไม่สนใจอะไร ไม่ ไม่ใช้เขา ไอ้พวกคนที่เขาแบบรวยๆแล้วไม่สนใจโลกเนี่ย เขาก็แค่ไม่สนใจคำว่าเวรกรรม ฝรั่งก็สนใจคำว่าขาดแคลนกับมั่งคั่ง เขาเป็นคนที่ขาดแคลนจังนะ พูดให้ร้ายคนอื่น ทำนู่นทำนี่ก็คือขาดแคลน มั่งคั่งก็คือ ร่ำรวย ในทุกรูปแบบ นี่ก็คือบุญของเราแล้ว เราเคยสำรวจปัจจุบันตอนนี้เราไหม ว่าบุญที่เรามีตอนนี้ รูปร่างหน้าตา ครอบครัว เตียงที่นอน แอร์เย็นๆ ประเทศที่มีอาหารอร่อย เคย เคยซาบซึ้งในบุญที่เรามีไหม ผมพูดเสมอว่าถ้าคุณไม่ซาบซึ้งในสิ่งที่คุณมี คุณก็ขาดแคลน เขาก็ไม่ให้ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้อีก แค่นั้น แต่ถ้าคุณมองดูรอบๆ ว้าว เป็นบุญจังที่ฉันยังหายใจ ผมมั่นใจอ่ะ ถ้าผมบอกว่าให้คุณเขียนลิสต์ขอบคุณ สิ่งที่คุณมี ต้องใช้เวลานานมากกว่าคุณจะขอบคุณตัวเอง ต้องใช้เวลานานมากๆ เพราะคุณจะขอบคุณนู่นขอบคุณนี่ก่อน อย่างน้อยตัวคุณจะไม่อยู่ในลิสต์แรก แต่ถ้าคุณฟังผมตอนนี้แล้ว เอาตัวคุณไปอยู่อันดับหนึ่ง ไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่ว่าถ้าคุณไม่มีความสุขหรือไม่มี เขาเรียกว่าบุญก็ได้มั่งคั่งจริงๆ คุณไปต่อไม่ได้ คุณไม่สามารถให้ใครได้ ถ้าคุณยังไม่มีอ่ะ เข้าใจไหม คุณยังไม่มีคุณจะให้ใครได้ ผมถามหน่อย อันนี้เบสิก ทุกคน รู้สึกว่ามันจริงไหม หรือบางคนรู้สึกคิดแย้งอะไรก็ลอง ลอง ลองพิมพ์มาได้นะ ไม่ใช่ว่า ผมเอาความ ความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะครับ แค่ เอา สิ่งที่เราเชื่อ แต่เรายังถูกจำกัดตีกรอบไว้ จริงๆไม่มีใครตีกรอบเรานะ เราตีกรอบตัวเอง แล้วเราก็หดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่ามันยังไงอะ มันจะกลัวผิดอะ ถ้าออกมาทำอะไรเกินไปมันผิด แต่ถ้าเรามองว่าบุญ บุญใหม่ เฮ้ย ฉันก็มีเวรกรรม แต่ฉันก็มีบุญนี่หว่า ไม่งั้นฉันไม่ครบ สามสิบสอง มือเท้า เฮ้ย ก็บุญก็มี แต่โฟกัสที่บุญดิ ก็โฟกัสที่บุญ มุ่งมั่นที่บุญ ใช่ไหม อืม ถูกต้องค่ะ อ่า พอเราไปโฟกัสที่บุญและความมั่งคั่งตรงนี้ ขอบคุณ ซาบซึ้ง พิจารณาตรงนี้ ปัจจุบันที่เรามีอยู่ ฉันยังเดินได้ไหม ฉันยังมีอินเทอร์เน็ตไหม เนี่ย ขอบคุณ ที่เรายังมีอินเทอร์เน็ตใช้ ที่เราได้เรียนรู้เรื่องนี้ฟรีๆ ใช่ไหม มันคือการตื่นรู้จิตวิญญาณ เราค่อยๆ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนอยู่ พอคุณอยู่กับอะไร ผม บอกเรื่องพวกนี้ได้เพราะอะไร ปัจจุบัน ถ้าไม่อยู่กับปัจจุบัน เราจะตีความหมายอะไรไปตาม ไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเลย พออยู่กับปัจจุบันจริงๆตรงนี้ เราจะเอาเรื่อง อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้ไม่ใช่ แล้วพอเราอยู่ปัจจุบันปุ๊บ แล้วเราโฟกัสเรื่องนี้ ค่อยๆเห็น มันค่อยๆมา มันทำให้เกิดอะไร ปัญญา มันเลยไม่มีใครคำ ไม่มีอะไรนะ คำว่าใบปริญญานั่นปริญญานี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ สร้างกันขึ้นมา ว่าต้องอย่างนี้เป็นหลักสูตรนั้น อันนั้นดีสุด อันนี้ดีสุด ใครเป็นคนสร้าง มนุษย์ ก็คือคนเหมือนกับเรานี่แหละ ตีกรอบ ให้เราตีขีดบันไดให้เราปีนขึ้นไป แต่จริงๆแล้วปัญญาคือ อยู่กับตรงนี้ เดี๋ยวมันฟึบมาเองแล้วเราก็ อ๋อ มัน มันน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วมันเชื่อมต่อกันเองแบบอัตโนมัติ เข้าใจไหม อืม เพราะฉะนั้นความรู้มันมีประโยชน์หมดแหละ ทั้ง ไอ คิว อี คิว และ เอส คิว เพราะฉะนั้นพอคุณฉลาดทางด้านจิตวิญญาณคือ เอส คิว คุณจะฉลาดทางด้าน อี คิว เป็นลำดับ และ ไอ คิว มันมาเอง คราวนี้เรียน ไอ คิว ง่ายละ พวก ไอ คิว ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็เลยผมเลยบอกว่ามันสำคัญ เพราะอันนี้คือแก่น มันคือแก่นของทุกเรื่อง นะครับ ผมถึงบอกว่า พระพุทธเจ้ายังทันสมัยอยู่ สิ่งที่เราเรียนตรงตรงนี้หรือเราเรียนรู้มา ทันสมัยหมด อยู่ที่ว่าคนที่เขาเผยแพร่หรืออะไรเขาใช้ศัพท์อะไร เขาใช้คำพูดแบบไหน แล้วเราจะไปในรูปแบบทิศทางแบบไหน แค่นั้นเองนะครับ แต่สุดท้ายแก่นที่พูดมันก็อยู่ในแก่นเดียวกัน แล้วเราตีความแบบไหนนั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง อ่า ตรงนี้นะ คราวนี้ มองถึงบุญที่เรามีไม่ใช่มองบาปหรือกรรม ที่เราเป็น ถ้าบอกว่าเนี่ยฉันเป็นแบบนี้เพราะบาปกรรมชาติที่แล้ว ก็อย่าไปมองมันสิ มาโฟกัสที่ บุญที่เรามีตอนนี้ เคยขอบคุณบุญที่เรามีไหม ที่เกิดมาปากไม่แหว่งเพดานไม่โหว่ ยังครบ สามสิบสอง ได้เรียนจบ ได้ทำงาน มีมือมีเท้าครบ อ่า มีบุญตรงนี้ มีทุนละ ไม่ใช่ไม่มีทุนนะ นี่คือทุนของเรา ต่อยอดไปดีครับ ทำใกล้ๆก่อน ต่อยอดบุญใกล้ๆ แค่นั้นเอง ถ้าคุณเชื่อเรื่องบาปบุญ เอามันมาให้เป็นประโยชน์ กับตัวเราเอง